โอ้โหลกได้ใจฮะ หยอดแล้วก็เก็บครับ ผมว่านะ
มาจากอิตาลีครับ
โอ้โหยังรู้จักประเทศด้วยดูว่าโอเคครับ
กาแฟนี่เราต้องคนไปทางนี้ครับ คนซ้าย
แล้วทางซ้ายเป็นสัตว์นะฮะ
คนซ้าย7 รอบคนขวา7 รอบ
ครับ ไม่เล่นมุกเลยเล่นปล่อยแล้วไม่เล่นด้วย
กาแฟอร่อยอยู่ที่ไหนพี่รู้ไหม
อะไรฮะ
กาแฟจะอร่อยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่คุณนะ
อยู่ที่สถานที่ครับพี่ดูแผนไปรอบเลยครับ
นะ
ช้อนของคุณยี่ห้ออะไรครับดาเลยนะครับ
พี่วันนี้ ไม่ต้องเข้าไปในป่าวิ่งรอบๆนี้ก็โอเคนะ
ดาวินดอฟ
ของ
ถนนของเขา
เขาช้อนคนดาวินดอฟนะครับของผมดาอินโดฟินครับช้อน
ครับนะ โอ้เขานึกนานนะเมื่อกี้เขาเล่นพลาดไปทีแล้วเขาดาวินชี
เขารออยู่เขารออยู่
เขาดาวินชีไปทีแล้ว
มันทำไว้
ถนน
กันพอแล้วนะ
หมอกเข้าไปถึง
พอ
บางบุญครับขอรายงานยามเช้าที่หนึ่งครับ
Morning how are
ตลอดแปลว่าอะไร
ห้ามสูบบุหรี่บนทางโค้งครับ
นั่นไง <laughs> มุกเก่าเลย
เนี่ยลงขับลงได้
ข้าวต้มนะครับ
แล้วมี
ข้าวต้มนะครับ
แล้วเหมือนเขา
ข้าวต้มอะไรครับเนี่ย
แล้วเขามีโวยด้วยนะ
ข้าวต้มเนื้อครับ
คุณได้ยินป่ะ ไม่ได้ยินเสียงโว้
เฮ้ยอยู่ไหนฮะอยากกินฮะ
ผสมหมูนิดหน่อยครับ
เออ
โอ้มีใครทำครับ ผมอยากกินครับ
บางวีทำครับ
โอ้โหต้องไปขอใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ขอต้องไปซื้อครับ
ไปฮะไม่ไปแล้วฮะ
เพราะขอถ้ามีขอก็ต้องมีขอขวดแล้วก็ขอไข่
นั่นไงฮะไม่น่าเล่นนะ ต้มจากพี่บางวีนะครับพี่ตุ่มเฮียเด้อก็อ๋อโทษครับโทษพี่ตุ่มก็อร่อยนะฮะ
ให้มันสั้นลงอ่ะเอ้ย คือให้สเต็มมันเข้ามาเพียงแต่ว่าแฮนด์มันกว้างเกิน
ไปเคลื่อนไหวหน่อยบกมือ ครับผม ครับไป
โชคดีทุกคนนะคะ ถ้าไปทุ่งแสลงทุ่งนางพญาอยากสวยต้องนอนถ่ายรูป มันจะได้วิวอีกวิว
เสือหมอบ ท่ามกลางเมาเทนไบค์นะครับ โอ้พี่คนครับคนแรกครับหมอบนะฮะนี่วาลิโอ้โหสุดยอด นี่ทรมานผู้เฒ่าผู้แก่กันหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับไม่นะ รับจ้าง ผมพี่หมอนะอย่านะ
สุดยอดนะครับ
สุดยอดเลยครับ
คนแรกเลยพี่ ยอมนะ
ทุกอย่างคืนนี้จะไม่มีการคุยต่อไป
แปลว่าคุยไว้เยอะเมื่อคืนเย้
พูดว่ากูไม่โม้
พอแล้ว
ฝากบอกมาว่ากูไม่โม้ รถเนี่ยรู้ไหมทำไมต้องยืนท่านี้
ทำไมฮะ
เท่หรอก ถ้ารถออกนะหัวทิ่ม
ขนาดพี่คนต้องยอมนะฮะเพราะพี่เอารถผิดประเภทมาพี่ดูว่าพี่หมอเรานี่ทิ้งจักรยานเลยนะครับ โอ้โหทางแย่มากครับ
สุดยอดโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิต
โอเค
ไปถามเจ้าของรถก่อน ตรงนี้หมอเขาปั่นได้แล้วให้เขาปั่น ตีลังกากิ้งเลย
โคตรเท่
เฮ้ยเอ้านั่งอยู่นี้ไม่เห็น
เหรอ
Hanukkah, oh Hanukkah, come
ยอมไม่ได้ครับ ยอมไม่ได้นะ
Let's have a party, we'll all dance the hora.
สุดยอด พี่
Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
ถือว่าโอเคแล้วครับ
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
กล้องลองเทคเลยนะฮะ ตั้งแต่ยาวมาเลย สุดโค่ย พี่มาถึงสุดยอดครับพี่ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วเหมือนว่าปัดมาถึงด้วยอ่ะ อ๋อแพงนะฮะ โอ้โหไหวไหมฮะ
ผมมากับพวกเยอะๆอ่ะผมอายเขา
เก็บการหน้าดู
ที่ขึ้นเนินนั้นไม่ไหว
ไม่ได้
เนี่ยจะแย่หรือเปล่าครับ
ปืนเด็ด ไม่กล้ามึงหรอกไอ้โต๊ดเลยตัวดีเลย
ผมบอกว่าอยู่
เอาใครเอาใคร
สุดๆเลยครับ
ครับ
ได้เลยครับที่เอาเสือหมอบขึ้นมา
โอเค
จูงครับ เพราะว่าทางมันสุด
พี่ผมว่าพี่สุดยอดแล้วครับว่าพี่เอาหมอบมาทำไมเนี่ย มันทางออฟโรดนะฮะ ดีใจนะครับพี่1 2 3เย้ ครับ
ถ่ายต้องไปถ่ายในห้องน้ำนะครับ
ครับนี่บรรยากาศสภาพของบุคคลที่ยังมีชีวิตกันอยู่นะฮะ
ไม่ลบมา
อันนี้ไปถ่ายทำที่อื่นเลย
ครับผม